อาเจริญธรรมทุกคน อาวันนี้ผ่านเข้ามาถึงวันที่หก วันจันทร์ที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นเจ็ดค่ำเดือน เจ็ด นะ ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ด พออายุกันมาแปดสิบแปดนี่ก็รู้สึกสนุกสนานกันนะตัวเลขแปดแปด มีอายุแปดแปด รู้สึกมันก็มีอะไรเล่นเนาะเล่นกับเลขแปดแปดสนุกสนานกันพอใช้ นะก็ไม่เป็นไร ใช้นิมิตของเลขแปดแปดเป็นเครื่องหมายในการ ปลุกเร้าความสนุกสนานกันในจิตขึ้นมาเรื่อเริงเบิกบานคือชาวอโศกเรานี่ทุกวันนี้อาตมาว่าพวกเราเนี่ย โอ้โหมันปฏิบัติธรรมมา ของพระเจ้าปฏิบัติมาแล้วเนี่ย มาได้ เป็นคนที่มีจิตใจได้ถูก สำรอกกิเลสออก แล้วก็เป็นจิตที่ สะอาดบริสุทธิ์แล้วก็มีสิ่งแวดล้อม นะสิ่งแวดล้อมนี่มากนะ คำว่าสิ่งแวดล้อม มากเป็นองค์ประกอบอยู่ชิดๆกับตัวเราเนี่ย มันก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยมี ลักษณะอย่างนี้ เป็นคุณลักษณะที่เรียกคุณวิเศษ พฤติกรรมของคุณวิเศษของมนุษยชาติ มนุษยชาติที่มีคุณสมบัติ หรือเรียกว่าคุณธรรมแบบโลกุตระ ของพระพุทธเจ้า คือมีสารณียธรรมหก อยู่กันมีพฤติกรรมของทางกายกรรมก็ อยู่กันอย่างมีคุณสมบัติประเภทที่เรียกว่าเมตตา เมตตากายกรรม เมตตามันเป็นยังไง มาดูที่อโศกเนี่ย เนี่ยเป็นพฤติการของมนุษยชาติ ที่เรียกว่าเมตตา คือมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเจือจานเกื้อกูลมีพุทธพจน์เจ็ด สมบูรณ์แบบ พุทธพจน์เจ็ดมีสารณียะมีปิยกรณะครุกรณะสังคหะ อวิวาทะ สามัคคียะเอกีภาวะ มันครบแบบ คุณธรรมระลึกถึงกัน ไม่ได้ระลึกอย่างจีจ้าประเภทดึงดูดติด เหมือนมีกิเลสกาม ไม่ได้ไม่ได้ระลึกถึงแบบนั้น ระลึกถึงกันอย่าง มีละหุตา มีมุทุตากรรมัญญาที่ดีที่ ที่พอเหมาะ ปิยกรณะก็เป็นความรักที่วิเศษ เป็นความรักในมิติที่แปดที่เจ็ดที่แปดขึ้นไป ไม่ใช่ความรักแบบมิติที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแค่นั้นนะ ไม่ใช่แค่นั้นมิติที่แปด เป็นมิติระดับ พระพุทธเจ้าเลย มีครุกรณะ มีการเคารพกัน รู้จักขั้นชั้นของคน จะด้วยวัยวุฒิ ก็ตาม จะด้วยคุณวุฒิ ก็ตามเคารพกันด้วย หรือแม้แต่สมมุติวุฒิ ก็ก็เข้าใจกัน ก็เคารพกัน นะใครมีคุณวุฒิจริงเคารพจริงใครมีสมมุติวุฒิ คนนี้ศีลห้าคนนี้ศีลแปดคนนี้เป็น สมณะคนนี้เป็นสิกขมาศคนนี้เป็นอะไรก็มี ขั้นชั้นอะไร ก็เข้าใจเคารพกันอย่าง ได้ถูกต้องมีสัดมีส่วนอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งสังคหะแล้วโอ้โห แจกจ่ายเจือจานเกื้อกูลช่วยเหลือ จนกระทั่งถึงเผื่อแผ่ออกไปถึงข้างนอก ในนี้ไม่ต้องห่วงเลย สังคหะ ไม่วิวาทกันนี่เห็นชัด อยู่กันมานานปีหลายปีพวกเราชาวโศกไม่ได้ มีเห็นชัดเจนเลยว่าไม่ได้มี ลักษณะที่ไปเป็น ตัวแสดงออกถึง การวิวาท คนอยู่ตั้งเป็นร้อยๆเป็นนานไม่รู้กันเป็นกี่ปีกี่ปี แต่ละปีแต่ละปีไม่มีข้อพิพาท ไม่วิวาทกัน อยู่กันอย่างสามัคคีพร้อมเพรียง ช่วยเหลือเกื้อเกื้อกูลกัน ทำนั่นทำนี่อะไรอะไรที่ควรจะทำช่วยกันแบ่งกัน แจกกันทำ แล้วก็อยู่กันเป็นปึกแผ่นเอกีภาวะ พระเจ้าตรัสรู้คุณสมบัติของมนุษยชาติที่ยอดเยี่ยมทุกอย่างมา ประกาศ บอกหมวดหมู่บอกกระบวนการอะไรต่างๆของ สัจธรรมต่างๆเอาไว้ เอามาพิสูจน์พวกเราพิสูจน์แล้ว ยืนยันได้ นะยืนยันได้ เป็นความจริง เป็นคุณสมบัติที่วิเศษ ที่ดีของมนุษยชาติที่ทำได้ ทำได้ยิ่งกว่า เนี่ยที่ พระพุทธเขาไปนำเอาเอธิโอเปียมาเอ้ยไม่ใช่เอธิโอเปีย ยูโทเปีย ยูโทเปีย เป็นนำมาเปรียบเทียบกันเอาไว้ไม่ใช่เปรียบเทียบเราเอามา อธิบายว่ายูโทเปียไม่ Asoke นี่ไม่ใช่ยูโทเปีย Asoke เนี่ย มีสาธารณโภคีเนี่ยมีอะไรคุณสมบัติอื่นๆอีกยิ่งกว่ายูโทเปียยิ่งยิ่งกว่าเซอร์ เทอมัสมอร์ที่ เขา จินตนาการ นะของ ยูโทเปียของเทอมัสมอร์ที่จินตนาการเอาไว้เนี่ย มันเป็นเพียง ความคิด ความคิดฝัน เป็นเพียงความคิดฝัน ถ้าดูตามภาษาของเทอมัสมอร์แล้ว มันไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอกอย่างยูโทเปียเขาคิดฝันเอาไว้นะ มันโอ้โหสวยงาม ด้วย จินตนาการที่ เพียบพร้อมทุกอย่าง แต่มนุษยชาติจริงๆมันอยู่ด้วยกันรวมกันนี่มันเป็นคนมีกิเลสมากน้อยต่างกัน ขนาดเราคัดที่จริงไม่ได้ไปคัดหรอกแต่พวกคุณคัดคัดตัวเองเข้ามา คนที่มีคุณสมบัติน้ำไหลมาหาน้ำน้ำมันไหลไปหาน้ำมัน มันก็มารวมกันเอง ตามสัจธรรมที่แท้ แล้วมันก็มีต่างกัน ขั้นชั้นต่างกัน ระดับโสดาสกิทานาคาอรหันต์มันไม่เสมอสมานกันมันไม่ได้เป็นสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด ว่ามันสมบูรณ์เสร็จแล้วมาอยู่ด้วยกันทั้งทุกอย่างสมบูรณ์หมดมันเป็นไปไม่ได้โดยความเป็นจริง ความเป็นจริงมันก็ได้แค่ค่าเฉลี่ย อย่างนี้ เพราะจินตนาการของธรรมชมมัน สะอาด สวยงามครบพร้อมเลย นะ แต่สัจธรรมจริงๆมันไม่ใช่ มันไม่ได้อย่างนั้นทีเดียว แต่ได้ขนาดนี้นี่แหละ อาตมาว่าโอ้ ใครจะหาว่าอาตมาหลงตัวเอง หลงหมู่พวกตัวเอง ก็ไม่ว่าจะว่าก็ว่าไปดี จะว่าใช่ก็ใช่จะว่าหลงก็หลงที่จริงเราไม่ได้หลงหรอก เรามีสติสัมปชัญญะปัญญา รู้ความจริงตามความเป็นจริง ชีวิตนี้อาตมาเกิดมาแล้วก็มาพากันเอาทฤษฎีพระพุทธเจ้ามาประกาศ ให้พวกเราคนที่เป็นคนยุคนี้ ได้รับรู้แล้วก็ เออเห็นดีเห็นงาม มาเรียนรู้ปฏิบัติประพฤติจนกระทั่ง มาอยู่รวมกันกลายเป็นรูปธรรม รูปธรรมของสังคมเลย มีพฤติกรรมของมีพฤติกรรมสังคมเนี่ย สัมผัสได้ โอ้โหอาตมาภาคภูมิใจมากเลย ที่ทำได้ขนาดนี้ สุดยอด สำหรับอาตมาเนี่ยถือสุดยอดใครจะยอดได้คนนี้ก็เอาอนุโมทนาสาธุไม่ริษยานะ ถ้าใครจะมาทำบ้าง ท่านผู้รู้ทางศาสนาพุทธท่านก็ทำงาน ไม่ว่าใครผ่านมาผ่านมา ก็มีหมู่มีกลุ่มที่มีวัฒนธรรมมีพฤติกรรมสังคมของท่านเหมือนกัน กลุ่มอาจารย์มั่น มหาบัวก็มีพฤติกรรมสังคมแบบนั้น กลุ่มท่านพุทธทาส ก็มี มีหมู่พวกที่ศรัทธาเลื่อมใส ใกล้ชิดจนกระทั่งรวมกัน เป็นหมู่เป็นกลุ่มบ้าง กลุ่มหมู่ท่าน พุทธสมเด็จพุทธโฆษาจารย์มหาประยุทธ์ ท่านก็มีของท่าน ก็ดูสิพฤติกรรมพฤติการของสังคมหมู่กลุ่มของท่าน มันเป็นยังไงอ่ะ สิ่งเหล่านี้มันเป็น ฟีโนเมนา ต่างๆเป็นปรากฏการณ์จริงที่ เห็นได้ เอามา ไม่ใช่มา แข่งกันหรอก เอามาเปรียบเทียบกันดูว่าอะไรมีคุณลักษณะอย่างไรหรือมี โทษลักษณะ ความด้อยความดี ความเด่น ความต่ำอย่างไรอะไรมันต่างกันอย่างไร สุดท้ายก็ทางจิต จิตวิญญาณของผู้ที่มาเป็นเช่นนี้เนี่ย โอ้โห เรียกด้วยศัพท์แต่แค่ว่ามันสุข เอาสุขมาเรียกง่ายๆก่อน มันสุขสงบสุข เบิกบานร่าเริงสดชื่น ไม่มีเหี่ยวมีแห้งไม่มีเศร้ามีสร้อย แม้จะมีงานมีพฤติกรรม ที่จะต้องออกแรงออกกำลังทำงานนั่นนั่นนี่นี่อะไรก็ ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามัน ไม่ได้มีเงินค่าจ้างค่าวานไม่ได้มีสิ่งที่จะได้จาก ผลงาน ได้สิ่งแลกเปลี่ยนจากผลงานก็ไม่ได้ได้กัน แต่ก็ โอ้โหสุขสำราญเบิกบานใจดีก็ชื่นอกชื่นใจด้วยนะ อ่าชื่นอกชื่นใจด้วย สร้างสรรค์ขึ้นมาแล้วก็เห็นผลผลิตแต่ก็ไม่ได้ยึดว่าเป็นของเรา ก็เป็นกองกลางเห็น อย่างเงี้ย เจงเพ่งเจงเพ่ง ภาษาอีสาน เจงเพ่งเจงเพ่ง มากมายพเนินเทินทึก เหลือหลายมากมายหลากหลาย นะ จะว่ากองก็กองเจงเพ่ง เจงเพ่ง มีทั้งกว้างทั้งสูงทั้งลึก <laughs> โต <laughs>